สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียวนะครับขอเข้ามาทางชั้นเรียนนะคุณจ๋านะขอเข้ามา กลุ่มเลขวันนี้ก็คือ ศูนย์แปดหนึ่งหก นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกครูเอกตั้งชื่อว่าดังหมายทุกวิธี นะครับ อ่าเห็นคำจำกัดความแล้ว น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าผมมองกลุ่มเลขนี้ต่างจากหลายๆคนที่เคยมองอยู่เหมือนกัน นะครับซึ่ง เอาจริงจากประสบการณ์ที่ทำนายคนมา เป็นร่วมหมื่นนะครับหลายๆหมื่นเนี่ย คนเนี่ยเจอเลขที่ผมมองว่า เรียกว่าอะไรอะ ที่เป็นลักษณะของผู้นำในกลุ่มนั้นๆหรือว่าเป็นคนที่มี ลวดลายแพรวๆนะครับหรือว่า เป็นที่จดจำ <coughs> ต่อไปครับ เป็นที่จดจำ ในฝีไม้ลายมือ นะครับหลายๆคนเลยที่เจอก็จะมีสองคู่เนี้ยที่ผมเจอประจำนะก็คือ หนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์นี่เจอบ่อยมาก เจอบ่อยมากนะครับหนึ่งแปดนี่ก็เจอบ่อยหลายเคสเลยเคยพูดนะก็เจอ ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนมาเล่าให้ฟังศูนย์แปดนี่ก็เจอเยอะ นะครับ แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่นับว่าเป็น ยอดนักวางแผนนะครับก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งมาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็เลยไม่รู้จะตั้งอะไรได้นอกจาก เวลาที่คนคนนี้จะทำอะไรมันสำเร็จอ่ะมันต้องแบบจุดมุ่งหมายมันต้องแบบต้องได้อ่ะเดี๋ยวว่ามันจะได้ยังไงเดี๋ยวมาดูรีวิวลึกๆกันนะครับอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปนะครับสามคู่ที่ใครอยากดูย้อนหลังก็มี ศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับหรือใครอยากจะขยายความนะครับไปที่กลุ่มเลขสามตัวที่กลุ่ม ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่งแปด แปดหนึ่งหก ก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ อ่ะโอเคมา มาสู่การรีวิวเลขวันนี้กันที่บอกว่าดังหมายทุกวิธีเนี่ยแน่นอนว่าจะพูดถึงแนวคิดว่าวิธีการทำงานเขาทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลขหกครับนี่เป็นจุด จุดสำคัญเลยที่ทำให้กลุ่มนี้ผมตั้งใจว่าทำไงก็ได้มันเป็นไปตามทางของเขานั่นก็คือลงท้ายเลขหก ตัวตนของคนเลขหกนะครับค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งนะนี่คือสิ่งที่เขาโดดเด่นเลยเปิดกว้างและยอมรับทุกสิ่งแต่ สิ่งที่เขายอมรับนั้นต้องเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเหมือน เหมือนเรา สมมุติเราชอบ เราจะไปซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งเราจะชอบยี่ห้อไหน นึกภาพออกใช่ไหมครับมันจะมีความชอบคือเปิดทุกยี่ห้อมาเลยแต่มันจะมีอยู่โฟกัสอยู่ไม่แค่ไม่กี่ยี่ห้อที่เราจะไปซื้ออะ นึกออกใช่ไหมครับเราก็จะเลือกเฉพาะสิ่งนั้น แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามีรุ่นไหนเล่นอะไรที่มันด้วยดูสะดุดตาสะดุดใจก็ก็เปิดรับยอมรับแต่ว่าเลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันดีที่สุด นี่คือไอ้คำว่าช่างเลือกเนี่ยมันไม่ได้มาจากเลขหนึ่งนะ สำหรับผมผมว่ามันมาจากเลขหกนี่แหละ ความเลือกเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการเลือกในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วกันนี่คือความเป็นเลขหกเพราะนั้นแน่นอนว่าวิธีการทำงานของคนเลขเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันลงตัวลงอะไรเนี่ย เขาต้องเป็นคนกำหนดเอง นะครับ โอเคทำให้วิธีการคิดวิธีการตัดสินใจเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นสมมติเทียบนะเทียบ กลุ่มเลขที่บอกว่าคิดพิจารณาดีๆอย่างเช่นห้าหกหกห้าคู่เลขนะ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยห้าหกเนี่ย พิจารณาใช้เวลาเร็วกว่าหกห้า เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาเลือกเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการ พิจารณามันจะคัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปก่อน แต่ถ้าเป็นหกห้าเนี่ย เอาทุกอย่างมาคัด แล้วพอทุกอย่างมาคัดค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะเอาอันไหนให้มันดีที่สุด นึกภาพออกใช่ไหม ความต่างนะ สำหรับผมเลยว่าเวลาตัดสินใจเนี่ยห้าหกเลือกกว่าอยู่แล้วเพราะเขาเลือกเฉพาะสิ่งที่เขาชอบ อันนี้นี่ที่ให้ก็จะเรื่องตำแหน่งนะครับ บางคนถามว่าห้าหกหกห้าต่างกันยังไง คือถ้าคน ถ้าคนอ่านแค่เลขคู่จะรู้มันไม่ได้ต่างแต่ถ้าเราเรารู้ตำแหน่งเรารู้ว่ามันจะต้องอะไรส่งผลก่อนอะไรเงี้ย เราก็จะแล้วเรารู้ความหมายของเลขเดียวเราจะเข้าใจว่าอ๋อความต่างอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนเลขหกท้ายจะประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเคตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหนึ่งครับ เมื่อเขาเลือกแล้ว สิ่งที่เขาชอบแล้ว เนี่ยน่ะคือทางที่เขาจะ ถ้าเกิดอะไรเข้ามา มันจะปัดออกง่ายบางคนบอกว่าหนึ่งหกนะคิดนาน ไม่นานครับ สำหรับผมนะ แต่เขาพิจารณาสิ่งที่มันจะต้องดีที่สุดเท่านั้น ที่มันนานเพราะมันนานตอนตอนยืนสมมติว่ามีของอยู่ร้อยอย่างเขาจะขอแค่เลือกแค่อย่างเดียว นึกภาพออกใช่ไหมเขาจะแบบปุ๊บปุ๊บปัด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 ตอนมันช้าตอนมันปัดออกเนี่ยแหละ นะเพราะบางทีไอ้ของตรงหน้ามันไม่รู้ไงคืออะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ของตรงหน้า รู้แล้วว่าอันไหนอะไรยังไงเหมือนเวลาที่เรายืนรอสักพักเหมือน ให้นึกภาพเวลามีของเซลล์นะสมัยก่อนมีของเซลล์แล้วยังไม่ให้เวลาถึงเวลาถึงจะเข้าไปได้เนี่ยเหมือนแบบพอเปิดห้างจะวิ่งไปตรงไหนก่อนอะ นึกภาพออกใช่ไหมเออนั่นแหละคนหนึ่งหกจะเป็นตรงนั้น เขาจะไม่เขาจะไม่ไปยืนต่อรอคิวเขาจะ คิดไว้ก่อนว่าฉันจะไปตรงไหนถ้าเกิดว่าเห็นนะแต่ถ้าไม่เห็นอันนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่าเขาจะต้องมานั่งเลือกว่าสิ่งไหนที่เขาชอบไม่ชอบอีกทีหนึ่ง เออนั่นแหละแต่ถามว่าตัดใจเร็วไหมผมว่าเร็วส่วนหนึ่ง นะครับ เร็วส่วนหนึ่งเลยล่ะ จึงไม่ใช่เลขที่พิจารณาอะไรนานขนาดนั้นนะ เรื่องเยอะ ช่างเลือก จริงแต่ว่าถามว่านานไหม ผมว่าไม่ได้นานขนาดนั้นนะไม่ได้นานเกินเกินมีความรู้สึกว่า เบื่อ ที่อาจจะนานนะผมว่าห้าหกจะนานกว่าด้วยซ้ำ <laughs> นะครับห้าหกควรจะมีเลขที่ออกจะทบทวนอีกรอบนึงแต่นี่หนึ่งหกไม่ เลือกที่ใช่แล้วก็ปึ้งไปเลยแต่มันจะยากตรงที่ว่าไอ้ที่ใช่มันมันหายาก มันก็เลยดูยากนะครับมันก็เลยดูแบบเอ้ยมันต้องหน่อยนะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนี่คือหนึ่งหกแสดงว่าหนทางที่จะตัดสินใจมันต้องใช่ ถ้าไม่ใช่ไม่เอาอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขแปด คราวเนี้ยเมื่อล็อกเป้าได้แล้ว อะไรได้แล้วอะจะต้องเป็นยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย เขาจัดเต็มเลย จะต้องงี้ใส่เต็มที่มีอะไรบ้างที่จะต้อง สมมุติว่าเป็นหัวหน้างานสมมุติเป็นหัวหน้างานแล้วอยากจะอธิบายลูกน้องว่าพี่ต้องการแบบนี้นะ คุณจะอธิบายแบบทุกรายละเอียดให้ให้ลูกน้องฟังหมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วลูกน้องอ่ะจะรู้ว่าเฮ้ยพี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะง่าย คำว่าจะง่ายคืออะไรมันจะง่ายตรงที่ว่า เขาเนี่ย ลูกน้องที่รับหรือว่าคนที่รับสารไปจะมีความรู้สึกว่าเออคนนี้เขาต้องการแบบนี้นี่นี่นี่รายละเอียดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะคล้ายเจ็ดหนึ่งหกแต่เจ็ดหนึ่งหกรายละเอียดมันจะแบบมันยิบย่อยแต่นี่คือแบบว่า เยอะก็จริงแต่แบบเอ้ยเอาประมาณนี้พอประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปตรงนี้แล้วเกิดมาตรงนี้นี่นี่นี่ไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อืมปั๊บปั๊บถ้าได้แบบนี้ปุ๊บมาเลยมาเลยเขาเป็นคนที่ถ่ายทอดอะไรได้แบบเต็มที่ คนที่อยู่รอบข้างจะรู้เลยว่าคนคนนี้ต้องการยังไง มันง่าย มันง่ายต่อคนที่ทำตาม บางคนบอกเฮ้ยแปดหนึ่งหกมันจะง่ายเหรอมันง่ายครับเพราะเขาอธิบายจนครบ แล้วก็บอกแทบจะทุกวิธีแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เหมือนถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้อซื้อของที่เนี่ยแล้วเราบอกพนักงานว่าจะต้องเอาอะไรบ้างเหมือนเราไปซื้อของซื้ออาหารซื้ออะไรก็ได้ อ่าข้าวไข่ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ก็คือมีข้าวมีกะเพราราดมาแล้วก็มีไข่ดาว จบ ก็คือบอกให้ครบ บางคนไปเอากะเพราสักพักนั่งไปสักพักอะ อยากกินไข่ก็ไปสั่งเพิ่มอะไรทีเนี้ยไม่ได้นะ คนคนแปดหนึ่งหกคือ ไปเจอของปั๊บปุ๊บทุกอย่างครบ อ่าหรือคือเตรียมมาแล้วอ่ะมาจากบ้านว่าต้องงี้หรือเวลาที่ไปเดินซื้อของตามห้างเนี่ยก็จะ list ไว้ว่าจึงจะเอาอะไรแล้วก็เดินไม่ได้เดินไปหามั่วๆว่าเจอแล้วค่อยหยิบอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เพลิดเพลิน เอาไงเขาไม่ค่อยเหมือนคนเพลิดเพลินในสิ่งที่เขาต้องการเขาจะโฟกัสมาก่อนแล้วเขาก็จะแบบใส่เต็มที่ในตอนที่ถึงสถานที่นี่คือแปดหนึ่งหก แล้วทีเด็ดสุดวิธีการทำงานเป็นเลขศูนย์ครับ สิ่งที่คุณจะเห็นจากคนนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือถ้าเกิดว่าเขาเคยทำสิ่งนั้นมาแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนนี้คือโคตรเก่ง โคตรเก่งวิธีการนี้โคตรดี แบบปุ๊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 บคือถ้าผมเพราะว่าศูนย์เนี่ยมันเป็น สำหรับผมศูนย์มันเป็นอนันต์มันเป็นทุกอย่างมันเป็นตั้งแต่เลขหนึ่งยันเลขเก้า ถ้าเปิดในเชิงบวกเนี่ยศูนย์ในตำแหน่งทางการทำงานคือทำได้ทุกอย่าง เป็น Mister Everything แล้วท้ายมาเป็นแปดด้วยดันปุ๊บคนนี้ทำแทบทุกอย่างเข้าใจทุกเรื่อง นะครับ แต่มันจะมีจุดด้อยอยู่จุดคือเลขศูนย์มันก็คือข้อด้อยของทุกเลขมารวมกันเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์มักจะมี ภาระที่เหมือนกับ ช่วงนี้มีหนังเข้านะซูเปอร์แมน คือคนจะคาดหวังกับคุณทำได้ทุกอย่าง เพราะคุณเก่งที่สุดเพราะคุณแบบที่สุดแล้ว คนจะคาดหวังกับคุณทุกอย่างแต่ ความที่มันมีจุดด้อยอย่างหรือความที่มันเป็นทุกอย่างความหวังของทุกอย่างบางทีนะ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าไม่อยากทำอะไรคุณก็จะ หายไปเลย ไม่เจอตัวหรือไม่ก็ลาออกไปเลย ความไม่แน่นอนมันมีสูงแต่ถ้าถามว่าความเก่งกาจคุณมีสูงไหมก็ไม่ก็ไม่ต่างกันอ่ะเขาต้องตามหาคุณอ่ะ นี่คือความเป็นศูนย์แปดหนึ่งหก คิดดูว่าตั้ง คาดหวังคิดหวังยังไงอยากทำอะไรทำได้หมดทุกอย่างเป็น Mister Everything แต่ วันไหนที่แบบ แรงกดดันหรือภาระเยอะคือต่อคือถ้าจังหวะไหนคุมได้นะถ้าเขาคุมได้เขารู้สึกว่างานเนี้ยยังอยากทำอยู่ เขาจะทำได้แทบทุกอย่างแต่ถ้าวันไหนที่เขารู้สึกว่า passion มันหมด ตรงนี้มันไม่มีอะไรให้ ค้นหาแล้ว เขาก็จะออกไป เขาจะไม่อยู่เลย <laughs> ไม่ทำหรือไม่รับงานนั้นเลยหรือก็ทิ้งไปเลย ได้แล้วแต่อันเนี้ยมันต้องระวังตรงที่ว่าเรื่องของอารมณ์นะเรื่องของจังหวะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยคอยตามใครแล้วก็เขาไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยจะ เรียกว่า ต้องทำตามใจตัวเองปรารถนาทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจไม่ได้ปรารถนาจะทำ ก็ไม่อยู่ก็ไม่ทำประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือศูนย์แปดหนึ่งหกในส่วน ท้ายนะสี่ตัวท้ายส่วนด้านหน้าครับ ด้านหน้าสิบุคลิกคนเลขศูนย์เป็นยังไงก็ได้ สอนในชั้นเรียนแล้วท่าทางเป็นได้ทุกอย่างนะครับแต่คราวนี้สิ่งที่เขานำเสนอต่อมาคือเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าจะแสดงออกอะไรสักอย่างเขาต้องให้ชัดเจนเขาให้คนเห็น แต่งกายแต่งตัวอะไรพวกนี้ต้องแบบ ไปงานไหนก็คือไปงานไหนก็งานนั้นน่ะต้องจัดเต็มตลอดต้องดูเนียบ <coughs> และต้องเข้ากับธีมนั้นๆแต่งตัวดีครับ ดูมั่นใจดูดีมากๆต้องดูเพราะเอกลักษณ์ตกเป็นเลขหกนะในตำแหน่งแถวด้านหน้าถ้าเป็นสิวตัวหน้านะครับ เพราะนั้นทุกอย่างต้องดูดีต้องดูสง่าผ่าเผยต้องดูแล้วเป็นแปดด้วยก็คือมันต้อง เต็มที่อ่ะจัดเต็ม off full option ใส่สูทก็ต้องผูกไทเนี้ยบอะไรเงี้ยนะครับเป็นคนที่บุคลิกดูจะอาจจะดูเวอร์วังอลังการหน่อยๆในการแต่งตรงแต่งตัวนะ ไปไหนปาไหนก็ต้องแบบต้องครบนะออกจากบ้านลืมใส่ นาฬิกงนาฬิกาสร้อยคงสร้อยคอไม่ได้ต้องมี <laughs> นะครับของจะติดตัวเยอะแล้วก็เป็นคนดูที่เดินท่าทางมั่นใจบางคนอาจจะดูทรงหมั่นไส้อะ มันจัดเต็มเหลือเกินคนนี้แล้วมันชอบ show off เหลือเกินอะไรประมาณเนี้ย นะครับแล้วแต่คนชอบนะ <laughs> แต่ผมว่าก็แต่งตัวดูดีดีนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ แล้วก็เรื่องเสริมนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน ถ้าเฉพาะเรื่องหานี่เต็มสิบผมให้ยี่สิบเลย เขาจะโฟกัสเต็มที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มสิบ ให้ยี่สิบอย่างที่บอกไปคือแบบโอ้โหสุดๆหาได้ทั้งเงินก้อนหาได้ทั้งเงินที่มันเป็น อ่าเงินลงทุนเงินเป็นเออเงินที่จับต้องได้อะเออเงินบัญชีอะไรพวกเนี้ยได้หมด นะครับได้หมดแต่แน่นอนว่าต่อให้คุณเป็นหนึ่งหกก็ตามนะ การบริหารจัดการเพราะมันมีศูนย์แปดอยู่มันอาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างการบริหารจัดการจึงไม่ค่อยโดดไม่ค่อยถึงจะมีหนึ่งหกนะก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าให้ตั้งใจนะตั้งใจเก็บดูแทบก็อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถ้าบริหารจัดการผมให้ เต็มสิบให้สัก หกจุดห้า แล้วกัน หกจุดห้า ถึงจะมีหนึ่งหกไปอยู่ข้างหลังนะ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากมันหาเก่งไงเลขหาเก่งมันตรงข้ามกับเลขเก็บเงินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถึงจะมีหนึ่งหกก็ตามก็ให้เต็มที่ก็แค่ หกจุดห้า เต็มสิบในเรื่องบริหารจัดการเพราะฉะนั้นภาพรวมของกลุ่มนี้ผมให้สักแปด แปดเต็มสิบนะครับสำหรับการเงินนะต้องระมัดระวังการจ่ายออกที่มันแบบบางทีมันก็วึบไปเลย <laughs> มีการจ่ายเงินก้อนเงินอะไรเป็นก้อนใหญ่มีอยู่แล้วนะครับนี่ต้องระวัง ยิ่งเป็นอะไรที่เราชอบอยากจะใช้เนี่ยยิ่งไปเลย นะครับแต่ถ้าคิดว่า ควบคุมไม่ได้ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปเลขหาเงินเก่งๆเนี่ยต้องให้คนอื่นดูแลให้ตัวเองก็มีหน้าที่แบบ หาไปนะ โอเคนี่คือเรื่องการเงินสุดท้ายเรื่องความรัก อันนี้คือที่สุดแล้วครับ <laughs> ต้องใช่อ่ะ เปิดใจก็จริงเปิดรับทุกคนก็จริงแต่ต้องใช่นะคบกันไปก่อนดูกันไปก่อนคือกว่าจะได้กว่าจะได้แบบตกลงปรงใจเป็นแฟนใครจริงๆมันก็ต้องใช่อ่ะ แต่เขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีสปงสเปคอะไรขนาดนั้นถึงจะเป็นหนึ่งหกก็ตามแต่เนื่องจากว่ามีศูนย์แปดแล้วก็แปดหนึ่งคือเขายังไงก็ได้ เข้ามาก่อนมาคุยกันก่อน นะมาคบกันดูก่อนนะถ้ามันใช่ บางทีเนี่ยความรู้สึกของคุณเก็บเนี้ยเวลามีความรักก็คือบางทีแบบคบกันมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วยังไม่ได้เรียกกันว่าแฟน อาจจะเป็นคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราอยู่ในฐานะนี้ไปก่อนคือเหมือนเขากำลังมองอยู่ว่ามันจะใช่ไหม ถ้ามันใช่จริงเดี๋ยวเขาจะหาทางบอกเองอะไรอย่างเงี้ย ก็อึดอัดนะครับความรักก็จะเป็นตึงๆหน่อย แต่ถามว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นนะเขาก็เปิดรับคนแหละปกติ นะครับ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างใช้เวลา แต่ถ้าใช่นี่ก็ไปเลย <laughs> เหมือนกัน ถ้าใช่นี่ก็เร็วเลย แต่มันไม่รู้จะใช่ตอนไหนไง มันมีความไม่แน่นอนสูงในเรื่องของความรักของกลุ่มเลขนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาแล้วกันตามแนวทางเนาะ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ คุณจ๋าที่ขอเข้ามาลองดูว่าจะใช่ไหม เป็นแนวทางที่เห็นคนใช้จริงๆ แล้วมันใกล้เคียงกันไหมนะครับ แต่ผมชอบวิธีการทำงานของเขานะ กลุ่มเลขเนี้ยการทำงานที่ทีเด็ดมากนะครับ เป็นกลุ่มที่รวมกันมาแล้วแบบโอ้โหทำอะไรก็ได้นะ วิธีการอะไรคิดได้มันต้องทำแบบนั้นจนได้นะครับอ่ะโอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับ อันนี้ก็ประมาณจะครึ่งเดือนแล้วนะกันนี้อีกต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะเข้าสู่คลาสนะครับ คลาสการเรียน ใครสนใจสมัครได้นะครับ เหลืออีกแค่สามหนังสือเรียนอีกแค่สามฉบับนะ ใครสนใจสมัครกันเข้ามานะครับได้เริ่มเรียนเดือนสิงหานี้นะ โอเค ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ